สิบสี่บทสวดมหาสมัยสุดเอวเมสุตังเอกังสมัยังภะคะวาสัจเกสุวิหารติกาปิระวัตุสมิงมหาวเนมหาตาภิกขุสังเขนะสัตถิงปัญจมัตเตหิภิกขุสัตเตหิสัพเพเหวะอรหันเตหิทัสหิจารุกัฏาตุหิเทวตาเยบุเยนะสสนิปติตาหุนติ พระขวันตังทัสสนายาภิกขุสังขันต์ะัตถ้อจตุนังสุทาวาสกายิกานังเทวานังเอตัาทัโห้สี อย่างโคคัควาสเกสุวิหารติกาปีราวัตุสมิงมหาวเนมหาตาภิกุสังเคณัสทิงปันจามเตหิภิกุสเตหิสัพเพใหว่าอรหันเตหิทัสหิจารุกัตธาตุหิเทวตาเยปุเยนาสนิปติตาหุนเตหิพัควันตังทัสนายาภิกุสังขันจะยันูนามายามปิเยนาพัควาเตนุปสสังกเมยามา บทสังนกับมิตวาพระกวโตสันติเกปาเตกาคาธาปัสยยมาติอะทโคตตาเทวตาสซยธาปินามะพารวาปุริโสสัมมินทิตังวาภาหังปัสสาเรยะปัสสาทิตังวาภาหังสัมมินเชยะเอวเมวัสุทธาวเสสุเทเวสุอันตระหิตาพคะกวโตปุระตปาตุระหังสุ ตาโคตาเทวตาภักวันตังอภิวาเทตวาเอกมันตังอัทังสุเอกมันตังทิตาโคเอกาเทวตาภักวะตัวสันติเกอิมังคาทั้งอภาสีมหาสัมโยปวานัสิงเทวกายาสัมมาคตาอาคตัมหะอิมังธรรมะสัมยังทากิตาเยวะอัปาราทิตาสังคันเต อจะขอปาราเทวะตาภควโตสันติเกอิมังขาทั้งอภาสิตตระภิกขโวสมาทาหังสุจิตตังอัตถโนอุจุมกามังสาราธิวะเนตานิกเหตุวาอินทริยานิรักขันทิปันทิตาติ อาทะโคอัปปาราเทวตาภควาโตสันติเกอิมังคาทั้งอภาสิเจตวาคีรังเจตวปะลีคังอินทะกีรังโอหัจมะนีชาเตจารันติสุทาวิมาราจกุมตาสุทันตาสุสุนาคาเตอาทโคอัปปาราเทวตาภควาโตสัตติเกอิมังคาทั้งอภาสิเยเกติพุทธังสรณนังคตาเซนเตขามิสัตติอปายะภูพิง อปายะภูมิงปะหายะมานุสังเทหังเทวกายังปริภูเรศสัมเทติอัตะโคภะคะวะภิกขุอมันเจเสยภูเยนะภิกขเวทัสสุโรกะทาตุสุ เอวตัสนิปปติตาหุนติตาท่าคาตังทัศนายาภิกขุสังขันตะเยปิเตภิกเวใหสุงอัติธรรมทานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธเตสัมปีพะกวันตานังเอตัาปรมายวะเทวตาสันนิปปติตาใหสุงสยะธาปิไมหังเอตตระหีอาจิ เยปิเตภิกเวปะเวสันติอนาคตมัทธานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตานังเอตัปปรมาเยวะเทวตาสันนิปติตาภเวสันติสยาธาปิเมหังเอตารหิกาติเกสามิภิกเวเทวกายานังนามานิกิติเกศามิภิกเวเทวกายานังนามานิเทสิสามิ พิกเวเทวกายานังนามานิตังสุนาทะสาธุกังมานะสิกโรธัภัสิสะมีติเอวัมพันเตติโคเตภิกุภะคะวาโตปัตสโซสุงภะคะวาเอตัทธโวจะสรโรกามโนกัสสามียะถาพุมมาตถาสิตาเยสิตาคิริคภารังปะหิตาตาสมาหิตาปุถุสีหวาสันนีนารโอมาหังสาภิสัมพุโน โอชาตมมนาสะสุทธวิปัสสนามนาวิลาปิโยปัญจสเตยะตววันิกาปิราวัเเวตตุอัมันติยิสัทธาสาวกเฆสาสเนระเตเทวกายาภิกันตาเตวิจานาถภิกขโวเตจ่าตักปมากรุงสุตวะพุถะสัสนังเตสัมปาตุระหูยานังอมานุสานามัสสัง อมนุษสานัทสันังอเปเกสัตมัทคุงสหัสสังอัทสัตตริงสัตังเอเกสหัสสานังอมนุสย์นามัทธสุงอเปเกนันตมัทคุงทิสาสัพพุตตาอหุงตันจะสัพพังอภิญญายาบวกิตวานจักมาตตโตอมันตเยสัทธาสาภเกสาสนีระเตเทวกายาพิกันจา เตวิชานาถาพิกาโวเยโวหังกิตายิสาเมคิราหีอนุปุพภโสสัตตสหัสวาญฆาปุมมากาปิระวัตวาอิทิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยาสสิโนโมทัมานาพิกามุงพิกุนังสมิติงวานังชาสหัสสาเฮมาวตาญฆานานตะวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยาสสิโน โมทามนาภิกาโมงพิคุหนังสมิติงว่านังสาตาคิราติสหัสซยะฆานานตะวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยาสัสิโนโมทมมนาภิกาโมงพิคุหนังสมิติงว่านังอิเจเตโสรสสะสหัสซยะฆานานตะวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยาสัสิโน โมทัมนาภิกามุงภิกขุนังสมิติงว่านางเวสามิตาปัญจสตายากฆ่านางตะวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยาสัตสโนโมทัมนาภิกามุงภิกขุนางสมิติงว่านางปุ่มพิโรราชาไกโกเวปุลสานิเวสานางพยโยนางสตาสหัสังอยากฆ่านังปะีรูปาสติกลุ่มพิโรราชาไกโกโซปาคฆาสมิติงว่านาง ปุริมันจะที่สร้างราชาท่ตาลรโทรปัสสาสติคันทภพพานังอาิปฏิมหาราชายสาสสิโซ <c oughs> ปุตตาปิตัสสาภาโวอินทานามามหภาภราอิทิมันโตชุติมันโตว,วันณนาวันโตยาสสิโนโมทามานธิกามุงพิกุนังสมิติงว่านังทักขีนันจะที่สร้างราชาวินุลละโตตปัสสาสติ กุมพันธานางอาทิปติมหารายักษ์สิโซปุตตาปิตัสสะภาวอินทนามามหาพลา ขีมันโตชุติมันโตว,วันหนาวันโตยศสิโนโมทามนาพิกามุงพิกู้นางสมิถึงว่านางปัจจิมันจะที่สร้างราชาวิรูปคโคัสสาสตินาคานางอาทิติมหาราชายศสิโสปุตตาปิตาสาภาโวอิทานามามหาพลาอิที่มันโตชุติมันโตวันหน้าวันโตยศสิโน โมทามานาพิกามุงพิกูนังสมิติงว่านังอุตตานันจะีิสร้างราชาคูเวโรตัปัสสาสติอยากฆ่านังอาทิปฏิมหาราชายัสสิโสปุตตาปีตสาภาโวินทนามามหาภลาอิทิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยัสสินโมทามานาพิกามุงพิกูนังสมิติงว่านัง ปุริมัทิสังทัตตาระโททักขีในนาวิรุณหะโคปัดสิเมนาวิรูปะโคปุเยโรอุตรังทิสังจัตตารโรเตมหราชาสมันตาจัตุโรทิสาทัตันละมนาอัทังโสวะเนกาปีราวัตเวเตสังมายาวิโนทาซาอาโควันจานิกาสาธามายากุเตนทุเวเตนทุวิภูจวิภูโตสหาจันทนาโกมาเสโทจากินุขันทุนิขันทุจัก ปะนาโทโอปะมันโยจะเทวสุโตจะมาตลิจิตตะเสโนจะคันทัพโพนโรราชาสนุสโพอาคูปัญจสศิโคเจวติมพรโรโสริยาวัชชาเอเตตันเยจาราชาโนันทภาสหราชุภีโมทมานาภิกาาุมภิกขูหนังสมิติงวะนังอัทาโกนาภาสานาคา เวสาราสหัตจักการภารสัตระอาคุอายาคาสหายาติภิยามุนาทตารท่าจะอาคูนาคายาสัสิโนเอราวนโนมหานาโคโซปาคาสมิติงวานเยนาคาราเซสหะสหารันติทิพาทิชาปักขิวิสุทธจักคูเวหยาซาเตวานมัชปัตตา จิตตระสุปันนาอิติเตสนามังอาภยันตานาคาราชาณมาสิสุปันนาตุเขมมะมากาสิภูโธสันหิวาจาหิอุปัฏฐาหยันตานาคาสุปันนาสาระนมกังสตร พุทธังชิตาวสชิระหัตเธนะสมุทังอสุราสิตาภาตโรวาสวะเซเตอิทิมันโตยัสสิโนกาละกัญชามหาพิสมาอสุราธานเวคาสาเวปจิติสุจิติจะปะหาราโทนามุติสหัสตันจะภริปุตตานังสะเพเวโรจนามกาสั้นในหิตวาภาริงเสนังราหุมาธามุปาขมุง สามารถโยธาเนะพัดทันเตภิกขูนางสมิติงวะนางอโปจเทวาปะทวีจเตโชวาโยตถาคมุงวารุนาวารุนาเทวาโสโมจายัสสะสหะเมตากรุณากายิกาอาคุเทวายัสสิสนทาเซเตทัสทากายาสัเพนานตะวันนิโน อิทิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยาสัสิโนโมธามาณาภิกามงพิคู่นางสมิติงวะนางเวนทูจะเทวาสหารีจอาสมาจัทุเวยมาจันทสู้ปณนิสาเทวาจันทามาคูปุรากิตาสุริยาสูปณนิสาเทวาสุริยามาคูปุรากิตาทักขตานีปุรากิตวาอาคูมันทาวะราหกาวาสูนางวาสโวเสโทสักโกปาคาปุรินทโททัสเส ทะเซเตทัาสทากายาสเพนานตะวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันหนาวันโตยาสสิโนโมทามานาพิกามุงพิกุลังสิมิติงวะนังอัทธาภูสหภูเทวาสาระมกิสิคาริวะอริทกาจารโอชาจารุมาปุภานิภัสสิโนวาลุนาสหธรรมมาจากจุตตาจากเนทะกาสุเดยะรุจิดาอาคูอาควาสาวะเนสิโน ทะเสตทัสัา h า g a y ัสเพนานตะวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนาวันโตยาสัสสิโนโมทามนาอะภิกามุงพิกุลังสมิติงวะนังสัมานามหาสัมานามาโนสัมโนสุตตะมากิทธะปัทโสิกาอาคูอาคูมโนปัทโสิกา อาทถ้าคูหารโยเทวาเยจารโหิตวานสินปารคามหาปารคาอาคูเทวายาสิโนุทัศเตทัสทากายาสัพเพนานตะวันนิโนอิธิมันโตชุติมันโตวานาวันโตยาสิโนุโมทามานาอภิกามุภิคู่นางสมิติงวะนางสุกากะรุมห้าอรุณาอาคูเวคานณซาสหะ โมธาตัคัยห้าปามฆาอาคูเทวาวิจักขนาสะทามัตตาห้าราคาจามีสกาจายาสัสิโนธานอย่างอาคาปัชโนโยสิโยทิสาอภิวัสติทาเซเตทัสทากายาสเพนานัตตะวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยาสัสิโนโมธามานาอภิการมงพิคูนังสมิติงว่านัง เคมียาตุสิตายามากัตกาจายาสิโนรามพีตการามะเศทษฐโจตินามาจะอาสวานิมานราติโนอาคูอาทาคูปารณิมิตาทาเซเตทาสทากายาสเพนานตะวันนิโนอิทิมันโตชุติมัโตวันนาวันโตยาสิโนโมธามานาพิกามงพิกูนังสมิถิงวะนัง สัทเทเตเทวานิกายาสัพเพนานาตะวันนิโนนามันนวะเยนะอาคันชุงเยจันเยสัตถิสาสหปาวุทธชาติมัคคีรังโอคาตินนามนาสวังทักเคมทักเคมโมคะตารังนาคังจันทังวอสิตาติตังสุขัมมาปรมาโตจับปุตตาอิทิมะโตสหะ สั้นนางกุมารติโสจะโสปาคาสมิติงว่านางสาหัสสาพรามพม่าโรกานางมาหาพรามพม่าพิติถติอุปปันโนชุติมันโตภิสมาการโรยะสัสสโสทัสเสธาอิสระอาคูปัจเจกวาสวัตติโนเตสั้นจะมัชโตอาคาฮาริโตปาริวาริโตเตจะสะเพอภิกันเตสิ้นเทเทเวสาพรามพมเก มาระเซนาภิกามิปัสากันหาสัมันที่ยังเอถาคันหาถาพันถะลาเคนพันธามาตุวสสมันตาปริวาเดถะมวมุนจิตะโกจินังอิติตาถะมหเซโนกันหาเซนังอเปสยิปานินาตระมาหัจะสรังกตะวะอเพระวังยาธาปาวุสโกเมโขธนะยันโตสวิจุโกตถาโสปจุทาวติสังพุทโอาศัยยังวเซ ตัณจะสัพพังอภิญญายะวะวะกิตวานาจคุมาตะโตอมันตยิสัทาสาวเกสรสนีระเตมาราเซนาพิกันตาเตวิชานาถภิกโวเตจะอาตับปะมากรุงสุตวาพุทธัสสะสนนังวีตาราเคหิปะกามงเนสรรมัมปีอินชยุงสเพวิกิตะสรังขามาพยาติตายาสัสสิโนโมทันติสหพูเตหี สาวกเตชนีสุตาติ